ข่าวด่วน นักศึกษาใหม่ 2563 กยศ.ปรับหลักเกณฑ์กู้ยืมเงิน สู้โควิด-19 สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากมายต่อเศรษฐกิจของประเทศ และแน่นอนที่สุดย่อมส่งผลกระทบต่อภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง และนักเรียนนักศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น ตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 นี้ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ.ได้ปรับหลักเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับรายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เสียใหม่ โดยเพิ่มโอกาสการกู้ยืมเงิน จากเดิมใช้คุณสมบัติว่า รายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมต้องไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี เฉลี่ยเดือนละ 16,666 บาท ถึงจะกู้ได้ เปลี่ยนคุณสมบัติใหม่เป็น รายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมต้องไม่เกิน 360,000 บาทต่อปี เฉลี่ยเดือนละ 30,000 บาท ถึงจะกู้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับอัตรารายได้ครอบครัวให้สูงขึ้นมาก นอกจากนี้ทางกองทุนกยศ.ได้มีการปรับเพิ่มค่าครองชีพรายเดือนให้แก่นักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมทุกระดับการศึกษาเพิ่มเติมอีกรายละ 600 บาทต่อเดือน ดังนั้น นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจะได้รับค่าครองชีพรายเดือนจากเดิมเดือนละ 1,200 บาท เพิ่มเป็นเดือนละ 1,800 บาท ส่วนนักเรียนนักศึกษาระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี จะได้รับค่าครองชีพรายเดือนจากเดิมเดือนละ 2,400 บาท จะได้รับเพิ่มเป็นเดือนละ 3,000 บาท นอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เลือกเรียนในสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ Human Capital เพื่อรองรับ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมาย และ 3 โครงสร้างพื้นฐาน โดยผู้กู้ยืมที่เรียนระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 จะได้รับสิทธิพิเศษกล่าวคือ เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กำหนดตามโครงการดังกล่าวข้างต้น ทางกองทุนกยศ.จะคิดดอกเบี้ยในอัตราไม่เกินร้อยละ 0.5 ต่อปี ปกติคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 1 ต่อปี นอกจากนี้สำหรับการเรียนในโครงการดังกล่าว ผู้กู้ยืมระดับปริญญาตรีจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ 30 ส่วนผู้กู้ยืมระดับอาชีวศึกษาจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ 50 ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC รวมถึงเป็นการจัดหากำลังคนในสายอาชีวะหรือสายวิชาชีพที่ยังขาดแคลนสู่ตลาดแรงงานทั่วประเทศ ซึ่ง 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายประกอบด้วย 1. อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 2. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 3. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 4. การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ 5. อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร 6. อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 7. อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ 8. อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ 9. อุตสาหกรรมดิจิทัล และ 10 อุตสาหกรรมแพทย์ครบวงจร ส่วน 3 โครงสร้างพื้นฐานได้แก่ 1. อุตสาหกรรมระบบราง 2. อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวี และ 3. อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีและเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจเรียนในสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ Human Capital ดังกล่าว ที่จะได้รับสิทธิพิเศษทั้งส่วนลดในเงินต้นและดอกเบี้ยด้วย ซึ่งขณะนี้กองทุนกยศ.ได้เปิดระบบ e-Student Loan เพื่อให้นักเรียนนักศึกษายื่นแบบคำขอกู้ยืมล่วงหน้าแล้ว ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.studentloan.or.th หรือสอบถามได้ที่ LINE @กยศ.
หรือโทรศัพท์หมายเลข 020164888 ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ad-lib law ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดนะ สำหรับวันนี้ Ad-lib law ไปก่อน สวัสดีค่ะ